สวัสดีค่ะ จูนนะคะ วันนี้จูนจะมาสอนวิธีการสลับทิศทางมอเตอร์ของมอเตอร์ CDG หนึ่งพัน DC นะคะ ง่ายๆไปชมกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ กดปุ่มโปรแกรมค้างไว้ สาม วิค่ะ ไฟ แอล ศูนย์ และ แอล หนึ่ง จะติด หลังจากนั้นกดปุ่มโปรแกรมค้างไว้อีกครั้งค่ะ สาม วิ ไฟ แอล ศูนย์ จะกระพริบ สอง ครั้งค่ะ หลังจากนั้นให้กดปุ่มบวกค่ะ สาม ครั้ง ไฟจะไปติดที่ แอล สี่ ค่ะ หลังจากนั้นกดเซตหนึ่งครั้งค่ะ ค่าเริ่มต้นนะคะ ไฟจะติดอยู่ที่ แอล หนึ่ง ค่ะ ถ้าต้องการสลับทิศทางนะคะ ให้กดลบหนึ่งครั้งค่ะ ไฟที่ แอล หนึ่ง จะดับลงนะคะ หลังจากนั้นให้กดปุ่มเซตหนึ่งครั้งค่ะ ไฟ แอล หนึ่ง ถึง แอล ห้า จะวิ่งตามลำดับค่ะ และกระพริบและดับลงค่ะ เท่านี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ในกรณีสลับทิศทางมอเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าไฟ แอล หนึ่ง กับ แอล สอง กระพริบค้างนะคะ ให้ทำการเซตระยะใหม่ค่ะ ที่เมนูการเซตระยะค่ะ